เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย โอ้ยมื้อนี้เนาะขอโทษขอโทษหลายๆเด้อครับมื้อนี้แบบว่าเลขหลุดเลย หลุดไปสองมื้อแล้วนะ เลขเข้าหลุดไปสองมื้อแล้วเด้อครับ มันจะต้องกลับมาได้คือเก่าแล้วครับผมเนาะมันหลุดได้มันก็เข้าได้ เข้าได้ก็หลุดได้คือเก่าครับผม แนวทางนะครับผมก็ ก็ต้องติดตามกันเบิ่งต่อไปนะครับผมว่ามันจะกลับมาได้อีกบ่ครับ ก็อย่าอย่าเฝ้าตามเด้อครับให้มันเข้ามาก่อนรอบหนึ่งก่อนเด้อครับผมเพื่อความแน่ใจเนาะ เพราะว่าถ้ามันหลุดแล้วมันจะหลุดไปคิดว่ามันหลุดบ่นานนะครับผมมันต้องกลับมาอีกคือเก่า คือว่าหลุดไปเลยล่ะเจาะเจาะหลุดไปเลยเด้อครับ ให้สามเนาะสามบ่มา ให้แปด เด่นเป็นแปด ล่องเป็น เด่นเป็นสามล่องเป็นแปด คราวนี้มันก็เจาะบ่เขานะครับผม วี ไอ พี มาแปดหกอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ให้ไว้เฮาเฮาให้กันไว้หลายมันก็เลยหลุดไป ตัวกันหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็บ่มามาหนึ่งหกเฮาก็เลยหลุดอีก ก็เบิ่งมื้ออื่นต่อไปครับเฮาก็มาคำนวณให้เบิ่งว่ามันจะมาเลขหยังเนาะมื้ออื่นครับ มาดูผลกันหน่อย ผลฮานอยพิเศษก็จะเป็นสองหกหนึ่ง ถ้าหนึ่งมาเฮาก็ยังว่าได้ มันมามันมีเกือบเกือบแตกสามตัวแต่ว่ามันบ่มาให้นี่แหละเนาะ ก็มันหลุดนั่นแหละครับผมขอโทษขออภัยเด้อครับ พิเศษเป็นสองหกหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดมันเบิ่นมาก็เลยหลุดไปอีกถ้าถ้าว่าเบิ่นมาเนาะ แล้วก็ ฮานอยธรรมดาออกอย่างเนาะ ฮานอยธรรมดาก็จะเป็น ห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์หก ศูนย์หกมื้อวานนี่เนาะ มื้อนี้แต่แพนว่าได้ได้เด่นเป็นศูนย์นี่ก็เข้าหมดเลยเนาะมามาศูนย์มื้อนี้ ซึ่งคิดมันบ่มีศูนย์เลย ได้สามศูนย์มันก็บ่แม่นละมันก็บ่ตรงคือเก่า ฮานอยธรรมดาห้าเจ็ดศูนย์กับศูนย์หกครับ ส่วน วี ไอ พี ก็จะเป็น เจ็ดสองศูนย์กับแปดหก แปดหกก็บ่เข้าให้เฮาเลยเอาแปดเจ็ดก็บ่ได้ ก็เลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อครับผมก็มีเฮาก็มี แนวทางคิดให้คือเก่าล่ะครับให้เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบกับอาจารย์ดังๆก็ได้เด้อครับผมคือคือว่าอาจารย์ดังๆอาจจะเข้าบ่อยแน่ครับ อันนี้เฮาก็ยังช่องน้อยๆอยู่ก็คือว่าเฮาอาจจะ บ่ทันได้ ศึกษาตัวเลขแบบว่าหลายปานใด ต้องติดตามกันไปยาวๆครับเพิ่งจะลงคิดลงให้ก็ บ่กี่เดือนนี่ล่ะ บ่ถึงเดือนซ้ำนะครับผม ก็เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไป เดี๋ยวรอให้มันเข้าก่อนสักงวดนึงนี่มันจะมาอีกอยู่ครับ ก็แนวทางเนาะครับผม มาเฮามาคิดให้มื้ออื่นนะครับผม แนวทางมื้ออื่นกันมื้ออื่นวันที่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาครับ อยู่นำกันอีกจักหน่อยก่อนครับผม ให้เป็นกำลังใจฝากกำลังใจ ฝาก ฝาก อะไรนะ ฝาก ช่องน้ำเด้อครับผมฝากช่องฝากให้ติดตามฝากกำลังใจ ฝากให้กดไลค์กดติดตามกันในเด้อครับผมฝากสนับสนุนช่อง โดยการบ่เลื่อนเบิ่งอันซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกคอมเมนต์ ขอโทษขออภัยเลขหลุดเด้อด้วยเด้อนะครับผม อันนี้มาอัดให้ตอนเที่ยงคืนนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ถ้าเลขมันบ่ออกที่ใดมันจะไปออกแต่น้อยซีดี น้อยซีดีจากคนคอมเมนต์ไว้เมื่อวานนี้ก็เข้าบนล่าง เมื่อนี้ก็ลองเบิ่งมันก็เข้าบนนะครับผม เลขมันหลุดไปมันก็ยิ่งยาวไปเลย ไปเข้าซีดีแทน มา มืออื่นด้วยครับฮานอยมืออื่น ประจำงวด วันที่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด่นเป็นแปดล่องเป็นหก ให้เด่นเป็นแปดล่องเป็นหกนะครับมืออื่น ตัวแดงเน้นกับแปดศูนย์กับแปดสอง แล้วก็จะมีแปดสามแปดห้าแปดเก้าแปดหก ตัวล่องลงมา หกเลขหกก็จะมีหกเจ็ดหกสามหกห้าหกศูนย์ หกเจ็ดหกสามหกห้าหกศูนย์ แนวทางมืออื่นเด้อครับ เลขก็มีเขามีรุดเนาะครับผมถ้ารุดก็ขอโทษขออภัยนำ ก็ มันผ่านมาสองวันแล้วล่ะครับผมอันเฮาต้อง ความจริงก็คือความจริงเนาะครับผมเฮาต้อง นี่แหละครับเพราะติดตามเบิ่งมืออื่นครับผมว่ามันจะเข้าบ่นะครับผมมันจะกลับมาได้บ่ครับผม ฝากให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับผมเนาะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้เฮงๆรวยๆด้วยครับ